โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในกลุ่มเยาวชนไทย
ได้เข้าร่วมโครงการ TSC น้อมนำหลักพระราชกรณียกิจสู่การพัฒนาต่อยอดสภานักเรียน มาปรับใช้กิจกรรมสภานักเรียนในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ
ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการดังนี้
หนึ่ง รักชาติศาสน์กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต
พี่คะ พี่คะทำเงินตกค่ะอุ๊ยไม่ทันดูขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
สาม อยู่อย่างพอเพียง
เฮ้ย นี่คืออะไรเหรอเอมิลี่ อันเนี้ยคือการผสมดินแบบพอเพียง
สี่ มีวินัย แต่งตัวถูกกฎระเบียบดีมากเลยจ้ะ ห้า ใฝ่เรียนรู้
เฮ้ย มันคืออะไรเหรอ อ๋อ นี่คือมะเขือเทศที่อยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงของเราในละเกต ว้าวใฝ่เรียนรู้
หก มีจิตสาธารณะ เจ็ด มุ่งมั่นในการทำงาน แปด รักความเป็นไทย
และนี่คือการรำไทยของนักเรียนโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ โรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการของพวกเรา มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมค่านิยมหลัก รักชาติศาสน์กษัตริย์ ดังนี้